ควันเยอะละเช็คความร้อนเลย ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูมาตราวัด ตามคลิปเลยนะครับ ตามคลิปนะโอเค รายงานต่อนะครับ ท่านที่เข้ามาใหม่บางทีเข้ามาแล้วก็ไม่รู้จะ ดูราคาอะไรยังไงผมอธิบายเลยนะครับ ในคลิปเนี่ยจะมีตัวหนังสือให้ลูกค้าแตะตัวหนังสือแล้วเลื่อนอ่านดูนะครับเป็นรายละเอียดนะครับหรือใต้คลิป คอมเมนต์ใต้คลิปผมก็จะลงราคาไว้ให้ด้วยนะครับ หรือถ้ามันขึ้นว่าปิดการขายก็เลิกถามได้เลยนะครับรถไม่อยู่ละไม่ใช่โจรนะรถเก่ามาขาย บอกลูกค้าอีกเรื่องหนึ่ง รถสองวะ โฆษณานะครับ โฆษณาขั้น รถสองวะมันผ่อนไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เผื่อท่านไปโดนเพจปลอมบอกผ่อนได้ก็ผมเตือนไว้ตรงนี้นะผ่อนไม่ได้นะ ฝากไว้แค่นี้นะครับรายละเอียดคันนี้นะครับ โฆษณามาก่อน เล่มเขียว เลขโครง เลขตัวถังนะครับอันเดียวกันเลขเครื่องแท้ศูนย์นะ ร้านผมแท้ศูนย์หมดนะครับ สีเป็น 2K แห้งช้า 100% ไม่มีตำหนินะครับ Full Fairing นะครับจานหน้าเป็นแบมโบ้ทานตะวัน อะไรตัวไหนแท้ผมพิมพ์กำกับหลังว่าแท้นะครับอ่านง่ายๆนะฮะ ด้านหลังเป็น แบมโบ้ด้วงนะครับเกียร์โยง DKT นะครับปลายแฮนด์เป็นซูเปอร์ลีน สีเป็น 2K แห้งช้านะครับทำใหม่ไม่มีตำหนิ นะครับ แผงคอ ZX Milling นะครับ เราดูที่เสื้อสูบอะไร ท่อ WRC เสื้อ 17 นะครับ ชิวหน้าใสๆ โอเค อ๋อปั๊มบนแท้นะ Z800 นะครับยกมาซ้ายขวาเลยมือคลัตช์แท้เหมือนกัน อุดโครง CNC นะครับเกียร์โยง โซ่ 415 RK นะครับสเตอร์มิเนียม 7075 นะครับ สีไม่มีตำหนินะฮะแจ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ล้อเป็นขอบ รางน้ำนะอาร์กอนนะครับรางน้ำล้อแดง ท่อปั๊มนะครับ WRC รถสวยดีสวยแล้วล่ะนะครับ คันนี้เดิมทีเป็น สตึกนะนี่ผมใส่อกให้มันดูสวยนะครับ ใครไล่รถเบาก็ถอดออกได้นะ สีก็ เราดูกันสิ ไม่รู้ยังเงาพอใจหรือเปล่า ครับ ช่ำๆ หล่อๆนะครับ ฝากเพจร้านด้วยครับโก๋เป็ด2ล้อซิ่ง ย้ำอีกทีนะครับ2กว่าไม่มีผ่อนนะครับระวังกันด้วย เตือนไม่ฟัง ถามว่าผ่อนได้หรือเปล่ามันไม่มีหรอกครับผ่อนได้โช้คหลัง แก๊สซี่นะครับลืมบอก ปรับ rebound แล้ว20ระดับ ภาษาบ้านๆปรับนิ่มหนืดอะ20ระดับ โอเค ประมาณนี้ นะครับ ไม่ต้องมานั่งปั้นให้เมื่อย นะครับ รถปั้นผมก็มีนะซื้อมา เนี่ย ไม่ได้ขายหรอกทำรถก่อน ฝากเพจร้านด้วยครับอีกทีหนึ่งโก๋เป็ด2ล้อซิ่งนะครับ มีเพจเดียว รายละเอียดคันไหนก็ดูในเพจร้านได้เลยนะครับคันไหนขายผมก็ พิมพ์ไว้ว่าขายนะครับส่วนคันไหนปิดการขายก็เลื่อนไปดูคันอื่นได้เลยเพราะคันนั้นน่าจะขายไปแล้วไม่อยู่แล้ว นะครับ ขอบคุณครับผม ยักษ์เขียวซิ่งมาแล้วจ้าสวัสดีครับ